บาร์เซโลนาหลังจากแพ้ทางด้านเรอัลมาดริดมานะครับจะกลับมาฟื้นตัวได้หรือเปล่าครับก็วันนี้หยิบยกกันให้ครับทางด้านของฟุตบอลลาลีกาสเปนครับจะเจอกันวันอาทิตย์ที่สองนะครับพฤศจิกายนครับบาร์เซโลนาเปิดบ้านพบกับทางด้านของเอลเช่ครับคู่นี้นะครับเฮนดี้แคปตั้งมาให้เจ้าบ้านหมู่ทุ่มบาร์เซโลนาต่อถึง สองจุดศูนย์ศูนย์ กันเลยทีเดียวนะครับถือว่าอัตราต่อค่อนข้างสูงมากเลยครับความแข็งแกร่งของทีมครับแน่นอนครับบาร์เซโลนาอยู่ที่ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนเอลเช่อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับบาร์เซโลนาอยู่ในอันดับที่สองของตารางรองจากทางด้านของเรอัลมาดริดนะครับทั้งหมดสิบเกมชนะได้เจ็ดนะครับเสมอหนึ่งแพ้ไปสองเกมนะครับ ยิงได้ยี่สิบห้าประตูเสียไปสิบสองประตูเก็บไปทั้งหมดยี่สิบสองแต้มส่วนฝั่งทีมเยือนอย่างเอลเช่อยู่ที่อันดับที่เก้าในตารางของลาลีกาสเปนนะครับทั้งหมดสิบนัดนะครับชนะได้เพียงแค่สามนะครับเสมอห้านะครับแพ้สองนะครับยิงไปสิบเอ็ดประตูเสียสิบประตูนะครับเก็บไปทั้งหมดสิบสี่แต้มครับ Head to Head คู่นี้ที่จะเจอกันมาครับถือว่าบาร์เซโลนากินขาดครับสิบเกมที่พบจะเจอกับทางด้านเอลเช่มาเป็นบาร์เซโลนาชนะได้รวดนะครับสิบเกมไม่เคยเสมอไม่เคยแพ้ให้แก่เอลเช่เลยนะครับในเกมล่าสุดนะครับบาร์เซโลนาบุกไปทางบ้านเอลเช่ก็ถล่มเอลเช่มาถึงสี่ประตูต่อศูนย์ครับและก่อนหน้านี้ครับบาร์เซโลนาก็เปิดบ้านพบกับเอลเช่ชนะไปถึงสามประตูต่อศูนย์นะครับถือว่าสองเกมติดที่ผ่านมานะครับจบสูงไปถึงสามเมล็ดรวดเลยทีเดียวนะครับถือว่ายิงค่อนข้างข้ามกำแพงไปได้กันเลยทีเดียวนะครับมาดูทางด้านของฟอร์มอย่างบาร์เซโลนาครับก็ถือว่าในลีกลาลีกาสเปนเองเขาเพิ่งแพ้ให้แก่ทางด้านของเรอัลมาดริดมานั่นเองครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นเขาถือว่าทำได้ดีนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยแล้วกันนะครับชนะทางด้านของโอลิมปิกอสมานะครับตรงนี้หกประตูต่อหนึ่งถือว่าถล่มทลายครับและก่อนหน้านั้นบอลในลีกเองก็เปิดบ้านชนะคิโรนามาสองประตูต่อหนึ่งครับแต่เกมล่าสุดนะครับฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างเอลเช่เองครับถือว่าเกมล่าสุดเขาชนะฟุตบอลถ้วยมาได้นะครับในศึกของฟุตบอลถ้วยทางด้านสเปนคัพนั่นเองครับกำลังใจก็น่าจะมีพอที่จะสู้กับทางด้านบาร์เซโลนาได้นั่นแหละครับแต่เฮนนี่แคปตรงนี้เปิดมา สองจุดศูนย์ศูนย์ ครับทำไมเปิดมาสูงจังครับขุนช้างได้เก็บรายละเอียดวิเคราะห์ทุกอย่างมาอยู่หน้าช่อง YouTube นะครับสามารถติดตามรับชมกันได้ตั้งแต่สถิติเปิดเฮนนี่แคปก่อนไหลนะครับเฮนนี่แคปหน้างานครับและรวมไปถึง line up ตัวผู้เล่นตัวจริงครับรวบรวมมาอยู่หน้าช่อง YouTube อย่างละเอียดยิบนะครับท่านไหนอยากรับชมการวิเคราะห์คู่นี้และคู่อื่นเพิ่มเติมทั้งพรีเมียร์ลีกอังกฤษลาลีกาสเปนบุนเดสลีกาและก็ทางด้านของกันโชซีเรียอาครับหยิบยกกันมาให้วันต่อวันนะครับจุใจกันเลยทีเดียวนะครับรายละเอียดวิเคราะห์ละเอียดยิบนะครับก็สามารถรับชมได้ที่หน้าช่อง YouTube ขุนช้างกันได้เลยนะครับที่ช่องขุนช้างบอลเด็ดทีเด็ดบอลกันนั่นเองครับและจะเจอกันในช่องนะครับ วันนี้ครับหยิบมาให้คู่สำคัญครับก็ไปติดตามกันได้เลยนะครับแล้วจะเจอกันนะครับในรายละเอียดการวิเคราะห์นั่นเองครับวันนี้ไปก่อนครับแล้วมาลุ้นกันว่าบาร์เซโลนาจะข้ามกำแพงได้หรือเปล่านะครับสวัสดีครับ